สวัสดีชาวโลก ตอนนี้นะคะ โอ้โห บ้านนี้บอกเลยว่า เละตุ้มเป๊ะใช่ไหมพี่ทิเละไหม เละตุ้มเป๊ะ ใช่ไหมคะพี่ทิเละไหมอันนี้อะไรคะ
แพร
ลูกแพรเคยกินเหรอลูก โชว์โชว์ใครอยู่ในนั้น ไหนคนนี้ชื่ออะไรคะ
กะทิ
คนนู้นชื่ออะไรคะอุ้ยอุ้ยคนนู้นจะตกแล้ว คนนู้นคือลูกลิงของแม่เอง สวัสดีชาวโลก โอ้โหย เราจะเห็นลิงตัวน้อยอยู่ตรงนั้นนะครับอ้าวตืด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  คล้ายๆลูกลิงขึ้นทุกวันละ คิดว่าคนนั้นเป็นลิงปะคะ ลิงหรือคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตกนะลูกลงยังไงครับ เขาคล้ายๆลิงขึ้นทุกวันละ
แม่กำลังทำของลูกค้า ลูกค้า คุณลูกค้า นี่คุณลูกค้าทำอะไรของคุณลูกค้า
เนี่ยอ่ะดูนี่มีใครอยู่ในนี้
เอ๊ะ เจ็บ
ฮัลโหลกวิ
เสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะวิ วิอุ้ย โอเค
แม่
วันนี้ก็เป็นวันที่2 กุมภา64นะคะ แล้วก็ มาดูว่าวันๆเด็กน้อยทำอะไรบ้าง โอ้โห ดูคนนั้น โอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ยกวิน กวิน กวินลงมาแล้วเดี๋ยวตกวินครับ อูดอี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 ด โอเค บ๊ายบายก่อนแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายที่บ๊ายบายค่ะ